ลองนึกตามทีละภาพ พยายามมองเส้นทางของ NVIDIA แบบที่ผมอยากเล่าให้เห็น ไม่ใช่แค่ชื่อแบรนด์ที่ทุกคนคุ้นหู ไม่ใช่แค่ราคาหุ้นที่พุ่งขึ้นจนหลายคนเสียดายว่าไม่น่าพลาดขบวนแรกของชีวิต แต่เป็นการเดินทางระหว่างทางของบริษัทหนึ่งที่เริ่มต้นจากศูนย์จริง ๆ ไม่มีชื่อ ไม่มีเงินทุนใหญ่โต ไม่มีทีมทักษะแบบวันนี้ มีเพียงคนสามคนที่ไม่ยอมยกมือยอมแพ้ ต่อสิ่งที่คนในยุคนั้นบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนครับ พบกันอีกครั้งกับช่องมั่งคั่งไปพร้อมกัน ก่อนอื่น ผมต้องขอขอบคุณทุกคนมากที่กดเข้ามาฟังพอดแคสต์ตอนนี้ครับ วันนี้ผมอยากจะชวนทุกคนเดินทางย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของวงการเทคโนโลยีโลก เรื่องราวที่เริ่มต้นจากความไม่แน่นอน การทดลอง ความดื้อรั้น และความเชื่อในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ เรียกได้ว่ามันเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยจินตนาการ และแรงผลักดันของผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเจนเซนวอง และเมื่อเรื่องราวเหล่านี้มารวมกัน มันก็ได้ก่อให้เกิดบริษัท ที่ตอนนี้แทบจะกลายเป็นหนึ่งในเสาหลักของโลกอนาคต โลกของ เอ ไอ โลกของคอมพิวเตอร์ประสิทธิภาพสูง และโลกของอุตสาหกรรมที่ต้องการพลังประมวลผลแบบไม่มีวันพอ เรื่องของ NVIDIA จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องของบริษัท แต่เป็นเรื่องของคน เรื่องของความกล้า ความฝัน การคิดต่าง และการเดินบนเส้นทางที่ไม่มีใครบอกว่าถูกหรือผิด แต่ในที่สุดมันก็กลายเป็นทางที่โลกเทคโนโลยีทั้งโลกต้องเดินตามในวันนี้ นี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้เรื่องของ NVIDIA น่าสนใจ และเป็นแรงบันดาลใจชั้นเยี่ยมสำหรับใครก็ตามที่อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ในชีวิต เราจะค่อยๆเดินจากอดีตของ NVIDIA ตั้งแต่จุดเริ่มต้นในยุค เก้าสิบ ช่วงเวลาที่คอมพิวเตอร์ยังทำอะไรไม่มาก เกมยังเป็นภาพแบนๆ อินเทอร์เน็ตเพิ่งเกิด คนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชิปกราฟิกคืออะไร และที่สำคัญคือ ไม่มีใครคิดว่าชิปสำหรับเล่นเกม จะกลายเป็นหัวใจของ เอ ไอ ระดับโลกในอีก สามสิบ ปีถัดมา เราจะพูดถึงเจนเซนวอง ชีวิตวัยเด็ก ความลำบาก ความดื้อนิด ๆ และการเป็นคนที่มีพลังแบบเงียบ ๆ แต่แข็งแรงแบบประหลาด จนเขาสามารถสร้างบริษัทที่ตอนนี้คนทั้งโลก รวมทั้งรัฐบาลของหลายประเทศยังต้องจับตามอง และเมื่อเรื่องราวเหล่านี้มารวมกัน มันก็ได้ก่อให้เกิดบริษัทที่ตอนนี้แทบจะกลายเป็นหนึ่งในเสาหลักของโลกอนาคต โลกของ เอ ไอ โลกของคอมพิวเตอร์ประสิทธิภาพสูง และโลกของอุตสาหกรรมที่ต้องการพลังประมวลผลแบบที่ไม่มีวันพอ เรื่องของ NVIDIA จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องของบริษัท แต่เป็นเรื่องของคน เรื่องของความกล้า ความฝัน การคิดต่าง และการเดินบนเส้นทางที่ไม่มีใครบอกว่าถูกหรือผิด แต่ในที่สุดมันก็กลายเป็นทางที่โลกเทคโนโลยีทั้งโลกต้องเดินตามในวันนี้ นี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้เรื่องของ NVIDIA น่าสนใจ และเป็นแรงบันดาลใจชั้นเยี่ยมสำหรับใครก็ตาม ที่อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ในชีวิต เราจะค่อยๆเดินจากอดีตของ NVIDIA ตั้งแต่จุดเริ่มต้นในยุค เก้าสิบ ช่วงเวลาที่คอมพิวเตอร์ยังทำอะไรได้ไม่มาก เกมยังเป็นภาพแบนๆ อินเทอร์เน็ตเพิ่งเกิด คนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชิปกราฟิกคืออะไร และที่สำคัญคือ ไม่มีใครคิดว่าชิปสำหรับเล่นเกม จะกลายเป็นหัวใจของ เอ ไอ ระดับโลกในอีก สามสิบ ปีถัดมา เราจะพูดถึงเจนเซนวอง ชีวิตวัยเด็ก ความลำบาก ความดื้อนิด ๆ และการเป็นคนที่มีพลังแบบเงียบ ๆ แต่แข็งแรงแบบประหลาด จนเขาสามารถสร้างบริษัทที่ตอนนี้คนทั้งโลก รวมทั้งรัฐบาลของหลายประเทศยังต้องจับตามอง และเมื่อเรื่องราวเหล่านี้มารวมกัน เราจะมองอนาคตของ NVIDIA ได้ชัดขึ้นว่า จริง ๆ แล้วบริษัทนี้กำลังเดินไปทางไหนกันแน่ จะเป็นแค่บริษัทชิป หรือจะเป็นบริษัทแพลตฟอร์ม เอ ไอ ระดับชาติ รูปแบบเดียวกับที่ Microsoft เคยเป็นในยุค Windows และ Google ในยุค Search ซึ่งนี่คือคำถามที่น่าสนใจว่า NVIDIA จะกลายเป็นผู้นำในยุค เอ ไอ แบบที่ไม่มีใครแทนได้หรือไม่ ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองนั่งสบายๆ ลองฟังเรื่องนี้แบบปล่อยตัวปล่อยใจ เพราะการเดินทางของ NVIDIA ไม่ได้มีแต่การเติบโต ไม่ได้มีแต่ความสำเร็จ แต่เต็มไปด้วยช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าตกเหวจริง ๆ ขาดทุนจนเกือบปิดบริษัท โดนคู่แข่งกด โดนตลาดเมิน และไม่มีใครเชื่อว่า จี พี ยู คืออนาคต ทุกอย่างมันเริ่มจากศูนย์ และเต็มไปด้วยอุปสรรคทั้งหมดที่บริษัทหนึ่งจะเจอได้ เรื่องมันเริ่มต้นที่ชายคนหนึ่งที่เกิดในไต้หวัน ชีวิตวัยเด็กไม่ได้สบายเลย หลังจากนั้นย้ายไปอพยพที่สหรัฐแบบไม่ได้หรูหราอะไร แถมต้องทำงานรับจ้างในร้านอาหาร ตอนเด็กก็ถูกส่งไปโรงเรียนประจำที่ไม่ได้มาตรฐานเท่าไหร่ และถูกเพื่อนแกล้งบ่อยครั้ง แต่เรื่องที่น่าสนใจก็คือ เจนเซนไม่เคยยอมแพ้กับสิ่งเหล่านั้น เขากลับมองว่าทุกอย่างคือการฝึกฝน และการสู้กับชีวิต มันทำให้เขาใจแข็งพอจะรับแรงกระแทกที่ใหญ่กว่านั้นในอนาคตได้ พอเขาโตขึ้นจึงสนใจคอมพิวเตอร์และอิเล็กทรอนิกส์ จนในที่สุดได้เข้าเรียนวิศวกรรมไฟฟ้า หลังเรียนจบ เขาก็ไปทำงานในวงการชิป ทำงานกับ เอ เอ็ม ดี และ แอล เอส ไอ Logic อยู่พักหนึ่ง และในตอนนั้นเขาเริ่มสังเกตเห็นว่าโลกกำลังจะเปลี่ยน โลกกำลังต้องการพลังประมวลผลที่มากขึ้นกว่าที่ ซี พี ยู ให้ได้ โดยเฉพาะในด้านกราฟิกและเกม ซึ่งในยุคนั้นมันยังไม่ใช่สิ่งที่ใครให้ความสำคัญ แต่เขากลับเห็นว่ามันคืออนาคต ไอเดียง่ายๆของเขาคือ ถ้าเราทำชิปที่ประมวลผลภาพได้เร็วขึ้น โลกของเกมก็จะยกระดับขึ้น และเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานด้านวิศวกรรมก็จะทำงานได้ดีขึ้น แต่ใครจะไปคิดว่าไอเดียนี้จะกลายเป็นก้าวแรกของโลก เอ ไอ ในยุคโมเดิร์น เพราะสถาปัตยกรรมของ จี พี ยู ซึ่งคิดขึ้นเพื่อแสดงภาพในเกม มันดันเหมาะมากกับการประมวลผลแบบขนานที่ เอ ไอ ต้องใช้ และนี่คือความบังเอิญที่ทรงพลังมากที่สุดครั้งหนึ่ง ในประวัติศาสตร์เทคโนโลยี เมื่อพูดถึงจุดเริ่มต้นของ NVIDIA จริง ๆ แล้วมันเริ่มที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เจนเซนนั่งคุยกับคริส มาลาคอสกี้ และเคอร์ติส พราม ซึ่งเป็นวิศวกรที่เก่งมากทั้งสอง เขาพูดถึงแนวคิดของ จี พี ยู และอนาคตของการเรนเดอร์ภาพแบบ สาม มิติ ทั้งหมดเกิดขึ้นบนโต๊ะเล็ก ๆ ที่ไม่มีใครรู้หรอกว่าอีก สามสิบ ปีถัดมา มันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของบริษัทที่มีบทบาทระดับโลก เขายื่นข้อเสนอที่สำหรับหลายคนในเวลานั้นดูบ้าบิ่นมาก เขาบอกว่าในอนาคตเกมจะเป็น สาม มิติหมด และคอมพิวเตอร์จะต้องมีชิปที่ประมวลผลกราฟิกของมันแบบเรียลไทม์ และโลกจะเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคที่กราฟิกเป็นส่วนสำคัญของการใช้คอมพิวเตอร์ ไม่ใช่แค่การพิมพ์งานหรือเล่นเกมแบบง่ายๆ แนวโน้มนี้ในเวลานั้นถือว่าไม่มีใครสนใจเลย แต่เขากลับกล้าเดิมพันลงไปเต็มตัว นั่นคือจุดเริ่มต้นของ NVIDIA และชื่อ NVIDIA มาจากคำว่า Invidia ในภาษาละตินที่แปลว่าความอิจฉา และเจนเซนชอบคำนี้เพราะมันเกี่ยวกับตา สายตา การมองเห็น และโลกของภาพ ซึ่งมันก็เป็น core ของบริษัทตั้งแต่วันแรกมาจนถึงทุกวันนี้ แต่จุดเริ่มต้นมันไม่ได้สวยงามแบบที่หลายคนคิด NVIDIA ช่วงแรกแทบจะไม่มีเงินเลย ต้องขอทุนจากนักลงทุนแบบยากลำบาก และบ่อยครั้งที่ถูกปฏิเสธ เพราะไม่มีใครเชื่อว่าบริษัทเล็กๆ จากแคลิฟอร์เนียจะสร้างเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโลกได้ ผู้บริหารหลายคนในซิลิคอนวัลเลย์มองว่า จี พี ยู ไม่มีทางเป็นธุรกิจใหญ่ เพราะมันดูเหมือนของเล่นสำหรับคนเล่นเกม แต่เจนเซนก็ยังเดินหน้าต่อ เขาพยายามทำชิปกราฟิกที่ตอบโจทย์การประมวลผล สาม มิติ ความเร็วสูง และพัฒนาแบบเป็นแพลตฟอร์ม และพอมาถึงปี หนึ่งเก้าเก้าห้า NVIDIA ก็เปิดตัวชิป Navi หนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์แรกของบริษัท แต่ปัญหาคือมันไม่ประสบความสำเร็จเลย เพราะเกมในยุคนั้นยังไม่พร้อมสำหรับเทคโนโลยีแบบที่ NVIDIA ทำ และมันเป็นความล้มเหลวครั้งแรกที่หนักมาก แต่การล้มนี้คือบทเรียนสำคัญสุดๆ เพราะเจนเซนเรียนรู้ว่าเทคโนโลยีต้องสอดคล้องกับ Ecosystem ถ้าตลาดไม่พร้อม คุณเก่งแค่ไหน คนก็ยังไม่ใช้ เขาไม่ยอมท้อและเริ่มต้นใหม่ทันที เปลี่ยนทีม เปลี่ยนแผน เปลี่ยนกลยุทธ์ และตัดสินใจยึดสถาปัตยกรรมที่เปิดกว้างกว่าเดิม ซึ่งกลายเป็นพื้นฐานของ จี พี ยู ในยุคใหม่ หลังจากผ่านช่วงเวลานั้น NVIDIA ก็เริ่มพัฒนาชิปรุ่นใหม่ที่ชื่อว่า Riva และปรากฏว่ามันประสบความสำเร็จจริง ๆ ทำให้ NVIDIA กลับเข้าสู่เกมอย่างสง่างาม และเมื่อตลาดเกมโตขึ้น โอกาสก็เพิ่มขึ้นทันที หลังจากนั้น NVIDIA ไม่หยุดเลย เปิดตัว จี พี ยู รุ่นใหม่ต่อเนื่องจนถึงจุดเปลี่ยนสำคัญในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ที่พวกเขาออกคำว่า จี พี ยู เป็นครั้งแรกของโลก ผ่านชิปที่ชื่อว่า GeForce สองห้าหก นี่คือจุดที่ NVIDIA ไม่ได้เป็นแค่บริษัทชิปอีกต่อไป แต่คือผู้สร้าง category ใหม่ของอุตสาหกรรม และเป็นจุดที่คู่แข่งใหญ่ที่สุดอย่าง เอ ที ไอ ต้องวิ่งตามอย่างหนัก แต่ที่สำคัญที่สุดคือการที่ จี พี ยู มีพลังประมวลผลแบบขนานที่ ซี พี ยู ไม่มี มันทำให้วงการวิทยาศาสตร์ วิศวกรรม และคอมพิวเตอร์ขั้นสูงเริ่มหันมาสนใจ และมันทำให้ NVIDIA ก้าวเข้าไปสู่โลกของ เอ ไอ โดยที่ตัวเองยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่านั่นคือ Market ที่จะกลายเป็นโอกาสใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์บริษัท ช่วงนี้เองที่เจนเซนเริ่มเปลี่ยน NVIDIA จากบริษัทการ์ดจอเป็นบริษัทแพลตฟอร์มจริงจัง เขาสร้าง CUDA ขึ้นมาในปี สองพันหก ซึ่งตอนนั้นแทบไม่มีใครเข้าใจว่าทำไปทำไม แต่เจนเซนบอกกับทีมว่า ถ้าเราไม่สร้าง Ecosystem ของเราเอง วันหนึ่งเราจะเป็นแค่ผู้ผลิตฮาร์ดแวร์ราคาถูก และนั่นคือสิ่งที่เขาไม่มีวันยอม การตัดสินใจสร้าง CUDA นี่แหละ ที่ทำให้ NVIDIA กลายเป็นหัวใจของ เอ ไอ ในตอนนี้ เพราะมันทำให้นักวิจัยทั่วโลกสามารถเขียนโค้ดให้ จี พี ยู ช่วยประมวลผลได้แบบลื่นไหล และนี่เป็นพื้นฐานที่ทำให้ เอ ไอ ระดับโลกแทบทั้งหมดวิ่งอยู่บน จี พี ยู ของ NVIDIA เรื่องของเจนเซนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมาก เพราะเขาเป็น ซี อี โอ ที่ไม่ได้บริหารแบบ ซี อี โอ ทั่วไป เขาเป็นเหมือนวิศวกร นักฝัน นักการเมือง และนักเจรจาอยู่ในตัวคนเดียวกัน พลังการสื่อสารของเขาแข็งแรงมาก ไม่ว่าพูดกับทีม พูดกับลูกค้า หรือพูดกับตลาด เขามีความเชื่อที่สื่อออกมาชัดว่า NVIDIA จะไม่เดินตามใคร แต่จะสร้างอนาคตของตัวเอง บุคลิกของเจนเซนเป็นแบบเน้นลงมือทำจริง และเน้นเรียนรู้จากการลงสนาม เขาไม่ใช่คนที่หลงตัวเอง แต่เป็นคนที่เชื่อในความมุ่งมั่น และการทำงานหนักแบบสุดขั้ว เขาเคยบอกว่า เราจะไม่เป็นบริษัทอุตสาหกรรม แต่จะเป็นบริษัทก้าวหน้า เขาหมายถึงว่า NVIDIA จะต้องสร้างสิ่งใหม่ที่ตลาดไม่เคยเห็น ไม่ใช่ทำสิ่งที่คนอื่นทำอยู่แล้วให้ดีกว่า และแน่นอนว่าการเดินทางของ NVIDIA ก็ไม่ได้ราบรื่นตลอดเวลา มีหลายครั้งที่บริษัทเกือบล้ม มีหลายครั้งที่การแข่งขันกับ Intel และ เอ เอ็ม ดี ทำให้ NVIDIA ต้องเจออุปสรรคใหญ่มาก แต่มันคือความสามารถในการฟื้นตัวแบบเร็วมากที่ทำให้บริษัทนี้แข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมทุกครั้ง นี่คือภาพรวมของจุดเริ่มต้น และเส้นทางช่วงแรกของ NVIDIA ก่อนที่ เอ ไอ จะ explosion ในยุคหลัง สองพันสิบสอง จน NVIDIA กลายเป็นศูนย์กลางของการเปลี่ยนแปลงของโลกในวันนี้ และใน part ต่อไป ผมจะเล่าให้ฟังว่า เอ ไอ เปลี่ยน NVIDIA อย่างไร
ใน part แรก เราเดินทางมาจนถึงช่วงที่ NVIDIA เริ่มวางรากฐานให้โลกทั้งโลก โดยเฉพาะจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่ชื่อ CUDA ซึ่งตอนนั้นแทบไม่มีใครเข้าใจว่านี่จะกลายเป็น core เทคโนโลยีระดับโลก แต่มันคือการมองอนาคตแบบไกลกว่าที่คนส่วนใหญ่คิด และเป็นการตัดสินใจที่ทำให้ NVIDIA ไม่ได้เป็นแค่บริษัทชิป แต่กลายเป็นหัวใจของยุค เอ ไอ ทั้งยุคแบบที่เราเห็นในปัจจุบัน ใน part นี้ผมจะชวนคุณผู้ฟังเดินเข้าสู่ช่วงเวลาที่ NVIDIA ก้าวจากบริษัทเทคโนโลยีเกม ไปสู่บริษัทที่นักวิจัยทั่วโลกต้องพึ่งพา และเล่าถึงบทสงครามเงาที่เกิดขึ้นระหว่าง NVIDIA กับบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ รวมถึงวิธีที่เจนเซนห่วง พยายามปรับทิศทางธุรกิจให้ไปไกลกว่าฮาร์ดแวร์ จนกลายเป็น Ecosystem ที่กินตลาดแบบเบ็ดเสร็จ โดยที่คู่แข่งไล่แทบไม่ทัน หลังจากปี สองพันหก ที่ CUDA ถือกำเนิดขึ้น สิ่งที่เกิดตามมาก็เหมือนโดมิโนต่อเนื่อง NVIDIA เริ่มเข้าตลาดที่ไม่เคยมีใครคิดว่าจะใช้ จี พี ยู แทน ซี พี ยู นั่นคือวงการวิจัยในการแพทย์ การจำลองขั้นสูง และซูเปอร์คอมพิวเตอร์ระดับประเทศ การที่ จี พี ยู มีจำนวน core จำนวนมาก และเหมาะกับการประมวลผลซ้ำๆแบบขนานทำให้มันกลายเป็นอาวุธลับของนักวิทยาศาสตร์ทันที สำหรับคุณผู้ฟังที่ติดตามเรื่องเทคโนโลยี เอ ไอ อาจคุ้นชื่ออย่าง AlexNet ซึ่งเป็นโมเดล Deep Learning ที่ชนะการแข่งขัน ImageNet ในปี สองพันสิบสอง นั่นคือจุดระเบิดครั้งแรกที่ทำให้โลก เอ ไอ ตระหนักว่า จี พี ยู ของ NVIDIA เหมาะกับงาน Machine Learning ขนาดใหญ่แบบที่ ซี พี ยู ทำได้ไม่ทัน แม้ว่าตอนนั้นเจนเซ่นเองยังไม่ได้คาดคิดว่ามันจะกลายเป็นการเปิดประตูของอุตสาหกรรมระดับหลายล้านล้านดอลลาร์ แต่สิ่งที่เขารู้คือ นี่คือตลาดใหม่ที่กำลังจะกลายเป็นเสาหลักของบริษัทในอนาคต หลังจาก AlexNet โลก เอ ไอ ทั้งใบ เริ่มมองหา จี พี ยู เพื่อใช้ train โมเดลที่ใหญ่ขึ้น ซับซ้อนขึ้น และต้องการพลังประมวลผลแบบที่ไม่มีใครให้ได้เท่า NVIDIA และเมื่อความต้องการเพิ่มขึ้น บริษัทก็เร่งสร้างไลน์ของ จี พี ยู ที่เน้นงาน เอ ไอ มากขึ้น ไม่ใช่เพื่อการเล่นเกมเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป นี่คือช่วงที่เจนเซนเริ่มใช้คำว่า accelerate computing เขาพยายามสื่อว่าอนาคตของคอมพิวเตอร์จะไม่ใช่การใช้ ซี พี ยู เพียงอย่างเดียว แต่จะต้องใช้ร่วมกับ จี พี ยู เพื่อเร่งความเร็วของงานที่ใช้เวลาเยอะมากๆ เช่นการ train โมเดลแบบ แอล แอล เอ็ม การจำลองสภาพอากาศ การคำนวณโปรตีน และแม้แต่กระทั่งงานด้านอวกาศ เมื่อโลกวิจัยเข้าใจพลังของ จี พี ยู ความต้องการก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่แค่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ แต่รวมถึงบริษัทเทคยักษ์ใหญ่อย่าง Meta Google Amazon และ Microsoft ต่างเริ่มสร้างคลาวด์ที่ต้องอาศัย จี พี ยู จำนวนมาก และนี่คือจุดที่ NVIDIA เติบโตเร็วแบบก้าวกระโดด ราคาหุ้นจากบริษัทเล็กๆ กลายเป็นบริษัทระดับแสนล้าน และท้ายที่สุดก็โตจนเป็นล้านล้านดอลลาร์ แต่ความสำเร็จในโลกเทคไม่ได้เกิดขึ้นแบบง่ายๆ มีทั้งอุปสรรคและคู่แข่งที่ดุเดือด โดยเฉพาะ เอ เอ็ม ดี และ Intel ที่พยายามสร้างชิปของตัวเองเพื่อแข่งขันกับ NVIDIA ทั้งในด้านเกมและด้าน เอ ไอ แต่ปัญหาคือ NVIDIA ไม่ได้แข่งด้วยฮาร์ดแวร์เพียงอย่างเดียว บริษัทแข่งขันด้วยทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และ Ecosystem แบบครบวงจร
เวลาคุณผู้ฟังเห็นคำว่า TensorTR CUDA cuDNN หรือแม้แต่แพลตฟอร์มอย่าง NVIDIA D G X นั่นคือการสร้างอาณาจักรที่คู่แข่งเข้ามาได้ยากมาก เพราะ NVIDIA ไม่ได้ทำการ์ดจอ แต่ทำเครื่องจักรที่ทำให้การใช้งาน เอ ไอ ลื่นไหลที่สุดและได้รับความนิยมที่สุดในตลาด ทั้งหมดนี้ทำให้ NVIDIA กลายเป็นบริษัทที่สร้างจังหวะเอง ไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องตามใคร และในช่วงที่ เอ ไอ ระเบิดจากงานวิจัยไปสู่ภาคธุรกิจจริง บริษัทก็ยิ่งเติบโตจนระดับที่รัฐบาลหลายประเทศต้องเข้ามาซื้อ จี พี ยู เพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้าน เอ ไอ เช่น ฮ่องกง สิงคโปร์ ญี่ปุ่น และประเทศตะวันออกกลางหลายแห่ง จี พี ยู เลยเป็นเหมือนทองคำแบบใหม่ที่หายากมาก ใครมี จี พี ยู มากคือได้เปรียบแบบไม่ต้องพูดอะไรมาก จุดที่น่าสนใจมากคือ เวลานี้เองที่เจนเซนเริ่มมอง NVIDIA ไม่ใช่บริษัท จี พี ยู แต่เป็นบริษัท เอ ไอ Computing Platform และเขาพยายามทำให้ NVIDIA เป็นศูนย์กลางของระบบเศรษฐกิจ เอ ไอ ตั้งแต่ระดับเซิร์ฟเวอร์ไปจนถึงระดับหุ่นยนต์ ทำให้เส้นทางของบริษัทไม่ได้หยุดแค่ Data Center แต่ขยายไปยังโลก Simulation โลกยานยนต์ โลกหุ่นยนต์โรงงานอัจฉริยะ และ Digital Twin ซึ่งทั้งหมดนี้คือแพลตฟอร์มที่ NVIDIA สร้างขึ้นเอง ถ้าเรามองภาพกว้างจริง ๆ NVIDIA วันนี้ไม่ใช่บริษัทที่ขายการ์ดเลยด้วยซ้ำ สิ่งที่ขายมากที่สุดคือ Ecosystem ทั้งหมด ที่ทำให้คนที่ต้องการสร้าง เอ ไอ ต้องผ่าน NVIDIA แทบทุกขั้น หนึ่งในโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากคือ Omniverse ซึ่งเป็นระบบที่บริษัทใช้สร้าง Simulation แบบ สาม มิติในระดับที่บริษัทอุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่ ใช้จำลองโรงงานทั้งโรงแบบเรียลไทม์และกลายเป็นแพลตฟอร์มระดับโลกสำหรับการออกแบบผลิตภัณฑ์และกระบวนการผลิต Omniverse คือความพยายามของเจนเซนในการทำให้ NVIDIA เป็นตัวกลางของโลกที่ใช้ Simulation แทนการทดลองจริง ซึ่งหลายบริษัทอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู Mercedes-Benz และ Foxconn ใช้อย่างจริงจัง เพราะมันลดต้นทุน ลดความผิดพลาด และทำให้การผลิตฉลาดขึ้นอย่างมหาศาล นอกจากนั้น NVIDIA ยังเดินเข้าสู่อุตสาหกรรมยานยนต์แบบเต็มตัว โดยใช้แพลตฟอร์ม NVIDIA Drive ซึ่งเป็นระบบคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในรถยนต์ยุคใหม่ ที่ต้องการ เอ ไอ เพื่อขับเคลื่อนอัตโนมัติ ช่วยให้รถยนต์จำนวนมากทั่วโลก เริ่มพึ่งพา จี พี ยู ในการประมวลผลตลอดเวลา และนี่ก็อีกตลาดมหาศาลที่ NVIDIA ตั้งใจจะครองให้ได้ และเมื่อเรากลับมามองที่เจนเซนอีกครั้ง เราจะเห็นว่าเขาไม่เคยตั้งเป้าหมายให้ NVIDIA เป็นแค่บริษัทเดียวในตลาด แต่เป็นบริษัทที่สร้างอนาคตให้คนอื่นสามารถใช้เป็นรากฐานได้ การที่เขามักพูดว่าครั้งนี้ไม่ใช่ยุคสมัยของ จี พี ยู แต่เป็นยุคของ Accelerated Computing นั่นคือความตั้งใจของเขาที่จะสร้างโลกที่ใช้ จี พี ยู เป็นหัวใจของทุกงานที่ต้องการความเร็วสูง ความสำเร็จแบบนี้ไม่ได้มาง่ายๆ เจนเซนต้องเจอแรงกดดันเรื่อง supply chain อย่างหนักในช่วงที่ จี พี ยู กลายเป็น scarce ทั่วโลก เขาต้องเจอกับการถูกโจมตีว่า จี พี ยู แพงเกินไป การผลิตไม่เพียงพอ และมีจุดที่บริษัทถูกกดดันทั้งจากตลาดหุ้นและลูกค้ารายใหญ่
แต่เขาก็ยังรักษาจุดยืนว่า NVIDIA จะไม่ลดคุณภาพเพื่อแลกกับปริมาณ เขาบอกว่าเราทำงานที่ยากที่สุด และงานที่ยากที่สุดมักจะมีข้อจำกัดของมัน แต่สิ่งที่เราสร้างคืออนาคตไม่ใช่สินค้าราคาถูก คำพูดแบบนี้สะท้อนตัวตนของเจนเซ่นอย่างชัดเจนว่าเขาเป็นผู้นำที่มองระยะยาวมากกว่าระยะสั้น เขาไม่พยายามทำให้ใครพอใจ แต่พยายามสร้างสิ่งที่ถูกต้องและยั่งยืน และนี่ทำให้ NVIDIA เป็นบริษัทที่ไม่เคยหยุดวิ่ง ไม่เคยหยุดสร้างนวัตกรรม และไม่เคยหยุดขยายเขตอิทธิพลของตัวเอง ในช่วงล่าสุด NVIDIA กำลังเดินหน้าสร้างชิปที่ทรงพลังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ Volta มาถึง Ampere Hopper และล่าสุดก็กำลังมุ่งไปสู่สถาปัตยกรรมที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ถึงขั้นที่หลายคนเชื่อว่า NVIDIA จะเป็นผู้นำตลาด เอ ไอ อย่างต่อเนื่องไปอีกหลายปี แบบแทบไม่มีใครได้ทัน เพราะ Ecosystem ของพวกเขาแข็งแรงมากทั้งระดับฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ตอนนี้เองคือยุคที่ NVIDIA อยู่ในช่วงเวลาที่โดดเด่นที่สุดในประวัติศาสตร์บริษัท และเป็นยุคที่คนทั้งโลกจับตาดูว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร NVIDIA จะไปไกลกว่าการเป็นผู้ผลิต จี พี ยู หรือไม่ จะสร้างโลกที่การประมวลผลทุกอย่างต้องผ่าน Accelerated Computing แบบที่เจนเซ่นวาดฝันไว้หรือเปล่า และแน่นอนว่า part ต่อไป ผมจะชวนคุณผู้ฟังเดินเข้าสู่คำถามปลายทางเหล่านั้น ใน part ถัดไปซึ่งเป็น part สุดท้าย เราจะพูดถึงการเติบโตในอนาคตของ NVIDIA โลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความท้าทายที่บริษัทจะต้องเจอ คู่แข่งใหม่ทั้งด้าน เอ ไอ ชิปพิเศษ และยุคที่รัฐบาลประเทศต่างๆ ต้องการ จี พี ยู มากขึ้น จนทำให้ภูมิรัฐศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง การเดินทางใน part สุดท้ายจะเป็นตอนที่เรามองภาพว่า NVIDIA จะกลายเป็นอะไรในอีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้า และเจนเซ่นจะวางบทบาทของตัวเองอย่างไรในอนาคต
เมื่อเราพูดถึง NVIDIA ในยุคปัจจุบัน ภาพที่ปรากฏในหัวของหลาย ๆ คน ก็คือบริษัทที่เป็นหัวใจของยุค เอ ไอ บริษัทที่สร้าง จี พี ยู ที่ทุกประเทศต้องแย่งกันซื้อ และเป็นบริษัทที่มีอิทธิพลต่อเทคโนโลยี ตั้งแต่ระดับเกม ไปจนถึงซูเปอร์คอมพิวเตอร์ระดับชาติ แต่ถ้าเรามองลึกลงไปจริง ๆ เราจะเห็นว่า NVIDIA กำลังเปลี่ยนตัวเองอีกครั้ง และกำลังเข้าสู่เฟสใหม่ ที่ไม่ได้เป็นเพียงบริษัทที่ขายชิป หรือการ์ดจอ แต่กำลังเป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานของโลกยุคใหม่ โลกที่ทุกอุตสาหกรรมต้องใช้ เอ ไอ และทุกประเทศต้องมีศูนย์ข้อมูลที่ใช้ จี พี ยู เป็นหัวใจ ใน part สุดท้ายนี้ ผมอยากชวนคุณผู้ฟังคิดตามว่าอนาคตของ NVIDIA จะเดินไปทางไหน ความท้าทายแบบไหนที่กำลังรออยู่ และบุคคลที่ชื่อเจนเซ่นห่วง จะพาบริษัทไปสู่จุดใดในอีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้า เพราะการเข้าใจอนาคตของ NVIDIA จะช่วยให้เรารู้ว่าตลาด เอ ไอ จะพัฒนาอย่างไร และโลกกำลังหมุนไปทิศใด ช่วงเวลาที่ NVIDIA พีคที่สุดอาจไม่ใช่ตอนนี้ แต่เป็นช่วงหลังจากนี้ที่ทุกอุตสาหกรรม เริ่มนำ เอ ไอ ไปใช้จริงในระดับลึก ทั้งภาคการแพทย์ ยานยนต์ การผลิต โลจิสติก การเงิน และแม้กระทั่งหน่วยงานด้านความมั่นคงของประเทศต่างๆ โลกกำลังเดินหน้าเข้าสู่ยุคที่การตัดสินใจสำคัญระดับชาติ จะต้องใช้ข้อมูลจำนวนมากในการวิเคราะห์ และต้องใช้พลังประมวลผลที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน การใช้ จี พี ยู ในระดับนั้น จึงเหมือนเป็นภาษากลางที่ทุกองค์กรต้องเรียนรู้ ทิศทางแรกของ NVIDIA ในอนาคต คือการผลักดันให้ จี พี ยู เป็นหัวใจของ Data Center ทั่วโลก เจนเซนใช้คำว่า Data Center is the new unit of computing เขาหมายความว่าคอมพิวเตอร์ยุคใหม่ ไม่ใช่เครื่องเครื่องหนึ่งอีกต่อไป แต่เป็นศูนย์ข้อมูลทั้งศูนย์ ที่ทำงานเป็นเหมือนหน่วยประมวลผลเดียว นี่คือไอเดียที่ทำให้ NVIDIA สร้างโซลูชันทั้งสาย ตั้งแต่ชิปเซิร์ฟเวอร์ ซอฟต์แวร์ไลบรารีไปจนถึงระบบจัดการทั้งหมด NVIDIA ไม่ได้ขายชิป แต่ขายคอมพิวเตอร์ระดับเมือง คอมพิวเตอร์ระดับประเทศ และนี่คือสิ่งที่ทำให้อนาคตของบริษัทใหญ่กว่าแค่ตลาดผู้บริโภคทั่วไป ทิศทางใหญ่ต่อมาคือโลกของหุ่นยนต์ และระบบอัตโนมัติ เพราะเมื่อ จี พี ยู กลายเป็นสมองของ เอ ไอ การนำมันไปใช้ในหุ่นยนต์ก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ การผลิตแบบใหม่ในโรงงานอัจฉริยะ จะต้องมีหุ่นยนต์ที่รับคำสั่งจากโมเดล เอ ไอ แบบเรียลไทม์ NVIDIA จึงสร้างแพลตฟอร์ม Isaac สำหรับหุ่นยนต์โดยเฉพาะ นี่คือความพยายามที่จะทำให้บริษัทควบคุม Ecosystem ของการผลิตรุ่นใหม่ ตั้งแต่การจำลอง การสร้าง และการใช้งานจริงในโรงงาน ในด้านการยานยนต์ โลกกำลังเดินเข้าสู่ยุคที่รถยนต์ต้องมีพลังประมวลผลมากพอ ที่จะตัดสินใจได้แบบฉับพลัน NVIDIA Drive จึงเป็นอีกโครงการที่สำคัญมาก เพราะมันทำให้รถยนต์หลายยี่ห้อ เริ่มถูกขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี จี พี ยู และกลายเป็นการสร้างตลาดใหม่ที่ยิ่งใหญ่มาก เจนเซนเชื่อว่ายานยนต์ทุกคันในอนาคตจะต้องมีสมองแบบ เอ ไอ และถ้าเป็นแบบนั้น NVIDIA ก็จะเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งของรถยนต์ทั่วโลก แต่อนาคตของ NVIDIA ไม่ได้มีแค่ภาคยานยนต์และภาคอุตสาหกรรมแบบเดียวเท่านั้น สิ่งที่สำคัญมากกว่า คือโลกของ Simulation โลกของ Digital Twin และโลกที่ทุกอย่างจำลองได้ก่อนสร้างจริง Omniverse คือกุญแจสำคัญของทิศทางนี้ เพราะมันเปิดโอกาสให้บริษัทสามารถสร้างโรงงานทั้งโรงในคอมพิวเตอร์ก่อนสร้างจริง ทำให้ลดความเสี่ยง ลดต้นทุน และทำให้การออกแบบงานวิศวกรรมทำได้ไวกว่าเดิมหลายเท่า อนาคตของวิศวกรรมจะเปลี่ยนไปอย่างมาก และ NVIDIA จะเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้การออกแบบยุคใหม่เกิดขึ้นจริง แน่นอนว่าการเติบโตมหาศาลของ NVIDIA มาพร้อมกับความท้าทายที่ใหญ่มากเช่นกัน ความท้าทายแรกคือการแข่งขันด้านชิปสำหรับ เอ ไอ ที่เริ่มดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ เอ็ม ดี ที่กำลังพยายามไล่ตามด้วยสถาปัตยกรรมใหม่ Intel ที่ยังไม่ยอมแพ้ หรือแม้แต่บริษัทอย่าง Google Microsoft และ Amazon ที่กำลังสร้างชิปของตัวเองเพื่อลดการพึ่งพา NVIDIA สิ่งนี้เป็นโจทย์ที่ท้าทายมาก เพราะมันหมายความว่า NVIDIA ต้องพัฒนาชิปให้ล้ำหน้าอย่างต่อเนื่อง ต้องทำให้ Ecosystem แข็งแกร่งกว่าเดิม และต้องรักษาช่องว่างให้ไกลพอที่คู่แข่งจะแซงได้ยากที่สุด ความท้าทายสำคัญต่อมาคือเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ เนื่องจาก จี พี ยู กำลังเป็นทรัพยากรเชิงยุทธศาสตร์ระดับประเทศ รัฐบาลหลายประเทศเริ่มจำกัดการส่งออก จี พี ยู ขั้นสูง และต้องควบคุมการใช้เพื่อไม่ให้เทคโนโลยีถูกนำไปในทางที่อาจกระทบความมั่นคง เจนเซ่นต้องรับมือกับข้อจำกัดเหล่านี้แบบระมัดระวัง ต้องเจรจากับรัฐบาลหลายประเทศ ต้องออกผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ทั้งตลาดการค้า และเงื่อนไขด้านความมั่นคง ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นความท้าทายที่บริษัทเทคไม่เคยเจอในอดีต อีกเรื่องที่ใหญ่ไม่แพ้กันคือการที่ เอ ไอ กำลังพัฒนาเร็วมาก จนต้องการพลังประมวลผลแบบที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้า จี พี ยู หยุดพัฒนาแม้แต่เพียงปีเดียว บริษัทอาจเสียความได้เปรียบทันที เพราะโลก เอ ไอ เปลี่ยนเร็วเกินกว่าบริษัทแบบดั้งเดิมจะตามทัน นี่หมายถึงบริษัทต้องรักษาความเร็วในการออกผลิตภัณฑ์ และรักษาความเป็นผู้นำด้านซอฟต์แวร์ควบคู่กันไป และเมื่อพูดถึงผู้นำคำถามใหญ่คือเจนเซ่นจะอยู่ในตำแหน่งนี้ไปอีกนานแค่ไหน สิ่งที่หลายคนชอบพูดถึงคือเรื่องที่เจนเซ่นเป็น ซี อี โอ ที่บริหารบริษัทเองทุกด้าน ตั้งแต่วิสัยทัศน์ไปจนถึงรายละเอียดเชิงเทคนิค เจนเซ่นเป็นผู้ก่อตั้ง เป็นวิศวกร และเป็นนักกลยุทธ์ในคนเดียวกัน ซึ่งทำให้หลายคนสงสัยว่าในวันที่เขาวางมือลง ใครจะมารับไม้ต่อ และ NVIDIA จะยังเดินหน้าได้ด้วยความเร็วแบบนี้หรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมากก็คือเจนเซ่นได้สร้างวัฒนธรรมบริษัทที่ละเอียดรอบคอบ เน้นผลงาน และไม่หยุดเรียนรู้ เป็นบริษัทที่ยืดหยุ่นมากและเปลี่ยนทิศได้เร็ว ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของบริษัทที่อยู่รอดในโลกเทคโนโลยี ด้วยเหตุนี้แม้เจนเซ่นจะไม่ได้อยู่ตลอดไป แต่บริษัทก็มีแนวทางที่ชัดเจนพอที่จะเดินหน้าอย่างมั่นคง และ ecosystem ที่แข็งแกร่งพอที่ทำให้บริษัทเดินไปข้างหน้าได้ด้วยตัวเอง ถ้าเรามองโลกในอีก สิบ ปีข้างหน้า NVIDIA อาจไม่ใช่แค่บริษัทที่ผลิต จี พี ยู อีกต่อไป แต่จะเป็นหนึ่งในบริษัทที่สร้างโครงสร้างพื้นฐานของ เอ ไอ ทั้งโลก เป็นบริษัทที่ทำให้หุ่นยนต์สามารถเข้าใจโลกได้ดีขึ้น เป็นบริษัทที่ออกแบบโรงงานอัจฉริยะ เป็นบริษัทที่ทำให้รถยนต์ขับเคลื่อนด้วยสมอง เอ ไอ และเป็นบริษัทที่ผลักดันให้การผลิต ยาใหม่ การแพทย์ และงานวิศวกรรมก้าวเข้าสู่ยุคที่ใช้ข้อมูลและพลังประมวลผลแบบใหม่ที่มนุษย์ไม่เคยมีมาก่อน นี่คือภาพใหญ่ของการเดินทางของ NVIDIA จากวันแรกที่เริ่มต้นในร้านอาหารเล็กๆ กับเงินทุนที่ไม่มีใครเชื่อ จนถึงวันที่บริษัทกลายเป็นหัวใจของการเปลี่ยนแปลงระดับโลก และนี่คือเส้นทางที่สะท้อนให้เห็นว่า ความเชื่อ ความมุ่งมั่น และการไม่ยอมแพ้สามารถเปลี่ยนโลกได้จริง ๆ ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองเก็บเรื่องราวของบริษัทนี้ไปเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสิ่งใหม่ ๆ ในชีวิต ไม่ว่าใครจะเริ่มจากศูนย์ ไม่ว่าทางจะไกลแค่ไหน หรือใครจะบอกว่าเป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณมองเห็นอนาคตของตัวเอง และเดินไปในเส้นทางมันแบบไม่หยุด ในที่สุดคุณจะสร้างเส้นทางที่คนอื่นต้องเดินตาม เหมือนที่ NVIDIA ทำในวันนี้ ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังสร้างอนาคตของตัวเองอยู่ตอนนี้ ขอให้คุณผู้ฟังได้แรงบันดาลใจจากตอนนี้ไปใช้ในชีวิตตัวเอง ไม่ว่าจะเรื่องงาน การลงทุน หรือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ ๆ ก็ตาม ขอบคุณที่ติดตามฟังพอดแคสต์ตอนนี้จนจบมากๆ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกัน และสนับสนุนกันมาตลอด ถ้าคุณผู้ฟังชอบเนื้อหาแนวนี้ ช่วยกด subscribe YouTube มั่งคั่งไปพร้อมกัน และกดติดตาม Facebook ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้เดินไปข้างหน้าในเส้นทางแห่งความรู้ การพัฒนา และการเติบโตทางการเงิน และมั่งคั่งไปพร้อมกัน